อ่ะ โอ้ย <laughs> อ่ะเมษาถามพี่เจแล้ว
你是泰国人吗？
是。你是中国人吗？
ไม่是，不是。
<laughs> 你是泰国人吗？
是。你好，สบายดี
你叫你叫什么名字？ <laughs> 你叫什么名字？你叫什么名字？
是，
你叫
是，
你叫什么名字？
是，是，
我叫
我叫
เมษา
เม
ยา
ษา
名字
你是泰名字，
我叫
我叫
เมษา
เมษา
你叫什么名字？
你叫你叫
ตอบว่า
ตอบว่าทับที่นอนก่อน
我
จะนอนแล้วเหรอคะ
ยังเลย
<coughs> คุณจะนอนแล้วเหรอคะคุณ
ยัง你是泰国人吗？是是不是是。
อ่ะ
กางเกงจะหลุดตูดแล้ว
<laughs> นอนหลับฝันดีภาษาจีนว่าไง พี่เจ ราตรีสวัสดิ์ภาษาจีนว่าไงคะ
ราตรีสวัสดิ์เออ
ว่าไงคะ อ่ะสอนน้องหน่อยเร็ว
是。
หวานอาน หวานอาน
คือหวานอ่าน
หวานอานราตรีสวัสดิ์
หวานอ่านราตรีสวัสดิ์
อือหือปูชื่อ
不是。睡觉了。
我先
我先。
我先去
我先去。
睡觉了。我先去睡觉了。
我先去泰国人。
<laughs>